Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD คลิปนี้อาจจะพามาส่อง Blackpink Baby Monster Moment เนื่องจากในวันนี้วันที่ 8 สิงหาคม เป็นวันครบรอบ 7 ปีกับศิลปินกลุ่มที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ Baby Monster มากที่สุด หลายครั้งที่น้องๆเบมอนเปิดเผยว่าเป็นแฟนตัวยงของ Blackpink นะคะ จะมีใครติ่งหนักกันบ้างไปดูกันเลย เริ่มจากน้อง AHYEON ที่บอกว่าหลังจากได้เห็นการแสดงของรุ่นพี่ Blackpink ที่มักจะสนุกสนานบนเวที มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมทำให้ AHYEON รู้สึกประทับใจมาก และกลายเป็นแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเอง และได้พูดถึงการแรปของพี่เจนนี่ด้วยค่ะ ASA กับแรงบันดาลใจในการเป็นไอดอลจากการได้ดู MV ของ Blackpink ASA บอกว่าหลังจากเห็น MV ของรุ่นพี่ Blackpink ทำให้ตกหลุมรักฮิปฮอปใน YG Style จนกลายเป็นแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเอง และโชคดีมากที่มีโอกาสได้ออดิชั่นในค่ายเดียวกันกับรุ่นพี่ค่ะ ส่วนน้องภริตาก็เป็น Blink คนหนึ่งเลยที่เคยได้เข้าชมคอนเสิร์ตของรุ่นพี่ Blackpink และได้บอกว่า role model ของเธอก็คือพี่ๆ Blackpink โดยเฉพาะพี่ลิซ่าค่ะ เพราะว่าบนเวทีพี่ลิซ่ามีcharisma มาก และหวังว่าวันหนึ่งจะได้เป็นเหมือนพี่ลิซ่าให้ได้ น้องแพรยังใช้เพลง How You Like That ของรุ่นพี่ Blackpink ในการออดิชั่นด้วยนะคะ และน้องแพรก็สนับสนุนรุ่นพี่ Blackpink มาก ๆ ทั้งในตอนที่พี่ๆมาจัดคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่กรุงเทพเมื่อต้นปี ก็ฝากลูกโป่งไปแสดงความยินดี และรอบ encore ล่าสุดก็ส่งดอกไม้ไปให้พี่ๆที่หลังเวทีด้วยค่ะ น้องแพรใส่ใจและรักพี่ๆ Blackpink มากเลยนะคะ และสำหรับเจ้าชิกิต้านั้นก็เป็น Blink มาก่อนที่จะเดบิวต์เหมือนกันค่ะ ทั้งเค้กวันเกิดที่เป็นเค้ก Blackpink พร้อมกับเขียนตัวอักษรว่า Blink Candy หรือแม้กระทั่งการเต้น cover เพลงของ Blackpink ตั้งหลายเพลงก่อนที่ชิกิต้าจะมาเดบิวต์ด้วยนะคะ และน้องก็มีพี่ลิซ่าเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งเช่นกันค่ะ ชิกิบอกว่า พี่ลิซ่าเป็นไอดอลของหนูค่ะ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนูอยากเป็นศิลปิน เพราะว่าพี่ลิซ่าทั้งเก่ง น่ารัก แล้วก็สวย เท่มากๆ ตอนที่พี่เขาอยู่บน stage พี่เขาดูเฉิดฉายมาก หนูจ้องมองพี่เขาแบบละสายตาไม่ได้เลย โอ้ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วหนูก็บอกคุณแม่ตลอดว่าหนูอยากเป็นเหมือนพี่ลิซ่า และสุดท้ายที่อยากจะบอกกับพี่ลิซ่าก็คือ 사랑해요 และโมเมนต์ชิกกี้กับพี่ลิซ่าก็มีเยอะมากเลยนะคะ อย่างที่ปรากฏในช่อง Baby Monster Official ชิกกี้เขินพี่ลิซ่าหนักมาก อ้าปากค้างกันไปเลย และจะเขินทุกครั้งที่เจอ ทั้งตอนแรกที่เจอที่ร้านครับผม ร้านอาหารไทยในเกาหลี และตอนที่พี่ลิซ่ามาสอนเต้นมาซ้อมให้ เจ้าชิกกี้ก็เขินพี่ลิซ่าใหญ่เลย ยิ่งตอน ASA ทักว่าสีผมของชิกิต้าคล้ายกับพี่ลิซ่า ดูแล้วเหมือนพี่น้องกันเลย ชิกกี้คือแบบ จริงจ้ะ จริงเหรอเธอ แล้วก็เขินม้วนไม้ม้วนมือทำหน้าตาปรือเบลอหนักมาก เขินจนจะล้มทรงตัวไม่อยู่อะเอาจริง ชิกกี้เขินพี่ลิซ่าขนาดนั้นเลยอะลูก นอกจากนี้ใน Baby Monster Lots of Valuation เบมอนทุกคนยังได้เต้น cover เพลงพี่ๆ Blackpink ตั้งหลายเพลงเลยนะคะ และแอดเชื่อว่าน้องๆเบมอนทุกคน ทั้งรักและเคารพรุ่นพี่ Blackpink เป็นอย่างมากแน่นอนค่ะ ก็เนื่องในวันนี้เป็นวันครบรอบ 7 ปีของรุ่นพี่ Blackpink แอดก็ขออวยพรให้รุ่นพี่ Blackpink มีความสุขมากๆ ดังๆ ปังๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนน้องๆเบมอน ก็ขอให้เจริญรอยตามความปังนี้ จงเป็น baby ที่อ่อนเยาว์และ monster ที่แข็งแกร่ง ซื่อตรงและมุมานะ จนประสบความสำเร็จอย่างรุ่นพี่ Blackpink ให้จงได้ เย้เย้เย้ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่อง Baby Monster World มากมาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเม้นมาคุยกันเยอะๆนะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย